สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูการเคลียร์ช่วงล่างนะครับของรถ แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก นะครับที่เป็นคานแข็งหน้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะพวกซีลพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพอยู่แล้วนะครับแล้วพอไปลุยน้ำมาเนี่ยน้ำมันเลยเข้านะครับก็ไหนๆแล้วก็เคลียร์ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก คันนี้ช่วงล่างมีอะไรบ้างและเราจะเคลียร์อะไรกันบ้างนะครับรวมถึงเคลียร์พวกรั่วซึมเครื่องเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวนะ ช่วงล่างตอนนี้เราก็ถอดออกมาหมดแล้ว นะครับ มีพวกดุมล้อซีล็อกพวกเนี้ยเราจะเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลให้หมดเลยข้างในมันนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนจระบีให้หมดนะครับในชุดดุมล้อตรงนี้นะครับ แล้วนี้ในตัวคาน นะครับตัวคานก็ถอดออกมาหมดแล้วที่เป็นชิ้นส่วนที่เปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนทั้งหมด นะครับใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะคันนี้นะครับ ช่วงล่างดูอัปเกรดตัวนี้โช้คนะครับที่เราอัปเกรดขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นโช้ค custom นะครับที่สำหรับคันนี้โดยเฉพาะสเปคคันนี้นะฮะเซตมาก็ ลงตัวนะครับโช้คเราก็มีปรับ bump ปรับ rebound เห็นไหม ปรับ rebound ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ bump ปรับ ความหมายก็คือปรับหน่วงทั้งค่าขา ยุบแล้วก็ยืดนะครับก็สามารถจูนได้ทำเป็นวาล์วปรับไว้อิสระสองตัวเลยตัวนี้ bump ตัวนี้ rebound นะครับตัวนี้สั่ง custom พิเศษนะครับหาซื้อทั่วไปไม่มีแน่นอนแต่ทางเราทำได้นะครับสามารถสั่งได้สำหรับ แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก หรือว่ารถวางคานทั้งหลายหรือรถปกติก็สามารถสั่งได้หมดนะครับสำหรับโช้คอัพมีหลายแบบหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานและก็งบประมาณของเรานะครับอันนี้ก็เซตพิเศษเพราะว่าช่วงล่างหน้ามันเป็นแหนบ นะฮะ โช้คแหนบกับสปริงก็จะทำงานคนละลักษณะคนละแบบกัน นะครับ นี่เปลี่ยน เลยตอนนี้กำลังรื้อ อ่าแก้รั่วซึม พวกอ่างน้ำมันเครื่องพวกซีลท้ายเครื่อง จุดต่างๆที่มันรั่วซึมเราก็เปลี่ยนให้หมด นะครับ ดูอะไรที่ถอดมา นี่นะ อะไรพวกเนี้ย จะเปลี่ยนหมดเลย นี่นะครับ พวกนี้เวลาลุยน้ำเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่ ในชุดเฟืองท้ายเฟืองท้ายหน้า น้ำเต็มเลยให้เดี๋ยวเฟืองท้ายหลังต่ออันนี้ดูหน้าก่อน นะครับชุดคลัตช์ คลัตช์นี่ไม่ถึงรอดอยู่นะครับก็เดี๋ยวไว้ก่อน นะครับแล้วก็เกียร์ เกียร์ก็ไม่ถึงแต่ว่ารั่วซึมก็ถอดมาเปลี่ยนพวกซีล ซีลหน้าตรงนี้ซีลปะเก็นต่างๆ ปะเก็นข้างบนแต่ตรวจสอบแล้วยังไม่มีน้ำข้างในก็โอเคอยู่แก้แก้รั่วซึมพอเพราะรถคันนี้ได้มาไม่นานนะครับเราก็ยังไม่เคยทำอย่างนี้ ก็ถอดมาเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ถอดมาเปลี่ยนถอดมาล้างให้หมด นะครับชุด การสะบัดโช้คอัพนะครับตัวนะครับกันสะบัด พวงมาลัยคันชักคันส่ง นะครับเราก็สั่งทำโช้คเป็นตัวนี้ custom เหมือนกันนะครับหนืดพิเศษเลยเพื่อแบบรถคันนี้ล้อมันใหญ่ ล้อ ล้อมันใหญ่และหนัก นะครับหน้ามันกว้าง กันสะบัดเลยต้องใหญ่กว่ามาตรฐาน นะครับก็เลยต้องสั่งทำพิเศษให้หนืดเติดมาเลยตัวหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นเกรดมาตรฐานตัวหนึ่งอันนี้ก็อัปเกรดแล้วล่ะตัวที่มีสปริงแต่เราจะใช้หนืดพิเศษเลยตัวหนึ่งเพื่อทำให้ช่วงล่างมันนิ่งทำให้รถเนี่ยวิ่งตอนตอนวิ่งทางเรียบมันจะไม่สะบัดเวลาเจอ เจอแบบพวกถนนไม่เรียบเพราะถ้าหน้ายางกว้างๆแบบเนี้ย ถ้าการสะบัดไม่ดีมันจะสะบัดเพราะว่าหน้าหน้าสัมผัสกับถนนมันเยอะ พอเราวิ่งก็สะบัดสะบัดสะบัด นะครับ แล้วก็ทำทำมาหมดแล้วอัปเกรดไว้หมดแล้วนะครับนี่เป็นการเคลียร์ รั่วซึมเฉยๆยังขนาดนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้เครื่องยนต์เราก็มีการปรับเซตพิเศษเลยนะครับ ดีว่าตอนนั้นเนี่ยทำเครื่องเสร็จพอดีเลยนะครับ set up เสร็จพอดีเลยทำให้แบบพร้อมใช้นะครับตอนที่เราต้องลงไป ต่างจังหวัดไปหาดใหญ่ตอนนั้นเนี่ย หยิบไปใช้ได้เลยรถต้องพร้อมใช้งานนะครับ ตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวก่อนออกก่อนตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น เค แซด เอ็ม อี นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับมีการแปลงเป็นปั๊มสายแล้ว ไม่ใช่ common rail แล้วนะเป็นปั๊มสายนะครับเพื่อแบบรถแบบเนี้ยมันต้องลุยน้ำได้ต้องแบบปั๊มสายเนี่ยมันจะลดความจุกจิกไปได้มากเลยแต่มันก็จะแลกกับการกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่เป็นไรรถมันไม่ได้วิ่งใช้งานขนาดนั้นปล่อยมันกินไปนะครับเทอร์โบที่เราเซตใหม่เข้าไปอันนี้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยผมซื้อมาซื้อรถมาได้รถเครื่องตัวนี้มาแล้วมา built-in ใหม่รอบๆเครื่องทำปั๊มใหม่เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบนะครับตัวนี้เป็น เอฟ ห้าสิบห้า วี นะครับ เอฟ ห้าสิบห้า วี ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับดูข้างหลังผม แปรผันมันก็จะมี ขาตัวนี้นะครับตอนที่ ความหมายของเทอร์โบแปรผันก็คือรอบต่ำเนี่ย มันก็จะทำงานได้กลางสูงก็ทำงานได้หมดเลยมันเหมือนเทอร์โบที่มีโข่งหลังที่ปรับเปลี่ยนให้ตามโหลดการใช้งาน ตอนเราใช้รอบต่ำๆมันก็จะเป็นเทอร์โบเล็กนะครับตอนเราใช้รอบสูงคลีบมันจะกลางให้เหมือนเทอร์โบใหญ่ให้โข่งหลังมันใหญ่ก็คือโข่งหลังมันแปรผันได้นะครับแล้วก็เราก็มีการหุ้ม heat shield heat shield ใหม่เนี่ยเราหุ้มไปถึงข้างล่างตรงตรงเขาตรง header ก็หุ้มใหม่ ตรงนี้หุ้มใหม่หมดเลยนะครับข้อดีของการหุ้ม heat shield ก็คือเหมือนมันควบคุมอุณหภูมิเทอร์โบให้มันนิ่งนะครับ ความร้อนจะไม่แผ่ออกมาเหมือนเหมือนควบคุมอุณหภูมินะครับเทอร์โบเนี่ยมันทำงานด้วยความร้อนนะครับความร้อนมันต้องอยู่ที่จุดที่พอดีของมันเย็นเกินมันก็ทำงานไม่ได้ร้อนเกินทำงานไม่ได้ตัวเนี้ยมันก็สามารถคุมไว้ heat shield เนี่ยคือล็อกอุณหภูมิให้มันคงที่ทำให้เทอร์โบเนี่ยมันพร้อมทำงานตลอดเวลานะครับเราสตาร์ทเครื่องแป๊บเดียวเทอร์โบพร้อมแล้วเราขับเนี่ยมันก็จะ smooth ก็จะลื่นตลอดเลยนะครับมันจะไม่แผ่ความร้อนออกมาแล้วก็ข้อดีอย่างก็คือ มันไม่ความร้อนเนี่ยมันไม่แผ่ออกมาไปโดนพวกปั๊มพวกอะไรข้างนอกเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ใกล้ๆอันนี้ปั๊มคลัตช์ ใกล้ๆเห็นไหม แต่ถ้าเราขับไปสักพักหนึ่งผมทดสอบนะครับวิ่งไปเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงมาจับปั๊มคลัตช์เนี่ยยังไม่ร้อนนะครับก็แสดงว่ามันคุมอุณหภูมิไว้อยู่ไม่ให้ออกมาข้างนอกเยอะแต่มันร้อนไม่ได้ว่าร้อนไม่ร้อนนะจับไม่ได้มันก็ยังร้อนนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันลดการแผ่รังสีความร้อนออกมาทำให้พวกปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์เนี่ยไม่เกิดปัญหาตามมาในภายหลังอันนี้อันนี้ที่ผมทดสอบ heat shield นะมันก็ค่อนข้างจะได้ผลอยู่นะครับควบคุมอุณหภูมิความร้อนได้ดีเทอร์โบเนี่ยติดเร็วมากนะตอบสนองดีตลอดการใช้งานเลยไม่ว่าจะร้อนจะเย็นอยู่หรือว่าในช่วงไหนเนี่ยมันทำงานได้ดีมากนะครับอันนี้เห็นผลเลยนะคุม heat shield นะครับแล้วก็ที่พวกกาดตรงนี้ถอดออกหมดเลยนะครับอันนี้เราก็เซตเครื่องไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า เค แซด นะครับมีการอ่าเปลี่ยนพอมัน set set ใหม่ปุ๊บเทอร์โบมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ตำแหน่งมันเปลี่ยนปกติเนี่ยรถรุ่นเนี้ยเทอร์โบมันอยู่ข้างล่างเราย้ายไว้ข้างบนแล้วก็พวกท่อพวกนี้เราก็ขึ้นมาใหม่พวกนี้เราก็ทำใหม่กันหมดเลยนะครับ แอล เอ็น ที่เราแต่งกันไปสำหรับงานพวกเนี้ยงานรถออฟโรดยกสูง เซ็ตช่วงล่างเครื่องอะไรพวกเนี้ยที่ร้านเราก็มีทำนะแต่บางทีลูกค้าไม่รู้ลูกค้าคิดว่าเราทำแต่แก๊สเรามีทำอีกหลายอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหลือแต่คานเปล่าๆเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ครับผมประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ